สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม 2567 ของชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวลัคนาตุลก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นขอสุขสันต์วันเกิดชาวราศีตุลก่อนเลยนะคะ มีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะคะ สมปรารถนาในทุกสิ่งที่คุณต้องการนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณในเดือนเกิดนี้ คุณได้ไพ่3ไม้เท้านะคะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลคุณจะมีการวางแผนหรือว่าวางหมุดหมายใหม่สำหรับชีวิตของคุณนะคะ เช่นไหนๆก็ทบวันเกิดละ เดี๋ยวปีนี้ฉันจะพยายามหางานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม พยายามในการปีนี้ฉันจะซื้อบ้านให้ได้ จะออกรถให้ได้ จะลดน้ำหนักให้ได้ คุณจะมีการวางเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะ บางคนก็ทำเพื่อที่จะให้ตัวเองมันมีความมั่นคงก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ คุณจะไม่งอมืองอเท้านะคะ ไม่ปล่อยชีวิตไปวันๆนะคะจะเริ่มกลับมามีไฟอีกครั้ง ก็ธรรมดาแหละสำหรับช่วงเวลาของคนที่กำลังผ่านวันเกิดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่2ดาบนะคะไพ่การเงินอันนี้อาจจะติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะคะ เหมือนคล้ายๆอาจจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่โอ้คุณไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า หรือว่าไม่ได้มองไว้เลยว่าตรงนี้จะต้องจ่ายนะอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ save เงินไว้ก่อน แต่ถามว่ามันถึงขนาดที่คุณจะโอ้โหเสียเงินเยอะแยะมากมาย อะไรเลยขนาดนั้นไหมก็ไม่เยอะนะคะ แค่อาจจะรู้สึกรำคาญใจหงุดหงิดใจนิดนึงนะคะ เรื่องเงินทองผลประโยชน์นะคะ ให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียง มีเรื่องทะเลาะนะคะ กับคนใกล้ๆตัวด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างนะคะ หรือพี่น้องก็ได้นะคะ10ถ้วยแบบนี้ อาจารย์มองว่าสถานการณ์โอเคนะ คุณอาจจะได้ไปได้เพื่อนใหม่ที่รู้สึกเหมือนอุ้ยสนิทกันมากๆเลย เหมือนหรือเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าก่อนหน้านี้มีการห่างหายกันไปกับสังคมรอบข้างใดๆนะอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้จะทำให้คุณนะกลับมานะคะ มีความแน่นแฟ้นนะคะ หรือว่าได้กลับไปเจอพ่อแม่พี่น้องนะคะนะปาร์ตี้หมูกระทะหรือว่ามีงานเลี้ยงมีการแบบรวมพลรวมกันกินข้าวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ถ้า ครอบครัวคุณนะคะ หรือญาติพี่น้องคุณอาจจะมีใครที่เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือว่าย้ายไปไหนก็ตามทีช่วงเดือนตุลานี้นะคะ จะมีคนมาเยี่ยมไปมาหาสู่ครอบครัวหรือว่าบ้านของคุณเนี่ยเยอะนะคะ มีคนเข้าคนออกหัวกระไดไม่แห้งตลอดเวลานะคะตัวคุณเองก็เหอะไม่ค่อยอยู่บ้านเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ หรือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยู่บ่อยๆนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่5ดาบนะคะ บริวารคนที่อายุน้อยกว่ารุ่นน้องหรือว่าลูกน้องเราก็ได้นะคะ อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะ คุณอาจจะได้ลูกน้องที่มันนิสัยไม่ค่อยดีนะคะ หรือบางทีก็ไม่ค่อยมีกาลเทศะ ไม่ค่อยมีมารยาท ไม่ค่อย ให้เกียรติเราสักเท่าไหร่นักนะคะ ถ้ามีเด็กนะคะ หรือว่าถ้ามีลูกเนี้ย มีสัตว์เลี้ยงเนี้ย ก็ระวังความก้าวร้าวของน้องเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ Page of Cups นะคะ เด็กถ้วย ชาวราศีตุลบางทีคุณจะ บางทีบางเรื่องอ่ะคุณง้องแงงงองแงโหเบามากเกินไปหน่อยนะคะ พยายามทำใจให้หนักแน่นให้มากขึ้นนิดนึงนะคะ เข้าใจแหละมันก็มีบางช่วงนะที่อารมณ์เรามันแบบมันแกว่งๆอะนะคะ แต่ก็อย่าให้มันเกินพอดีก็แล้วกันนะ มองว่าไพ่มัน ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็แค่แบบอาจจะขี้งอนเก่งหูเบามากไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่5ไม้เท้าความรักนะคะ ชาวราศีตุลถ้าโสดอยู่นะคะ ระวังว่าคุณอาจจะลงไปเกี่ยวข้องกับความรักชนิดที่มันมีคนหลายคนเข้ามาอีลุงตุงนางกันนะคะ เช่นอุ้ยมีคนอยู่ๆก็มีคนมาจีบเรา แต่ตาคนที่มาจีบเราเนี้ยโอ้โหมีคนเข้ามาชอบเราเยอะแยะเลย เราก็เลยกลายเป็นคนที่ถูกคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ หรืออยู่ดีๆคุณอาจจะแบบไปชอบเขาเองอะไรเขาเอง แล้วปรากฏว่าโอ้โหลงไปแบบนะแย่งแข่งแย่งชิงดี <laughs> แย่งความสนใจกันเยอะแยะมากมายแบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ยังคุยอันนี้ระวังเรื่องของปากเสียงกันไว้หน่อยนะคะ ความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ต่างคนต่างก็ อีโก้ก็แรงอะนะ ไม่มีใครยอมกันเลยนะคะ ดูเหมือนเดือนนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยน่ารักนัก แล้วก็ให้ระวังด้วยว่าอาจจะมีคนอื่นๆนะคะ เช่นเพื่อนเขาเพื่อนเรา ครอบครัวเขาอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเป็นปัญหาทำให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งกันเองได้นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่ห้าไม้เท้าก็คล้ายๆกันนะคะ คือระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การมีปากเสียงกันนะคะ รวมจนกระทั่งถึงระวังญาติญาติระวังเพื่อน ระวังคนรอบข้าง เข้ามาเป็นประเด็นให้คุณทั้งคู่มีปัญหากันเองได้ด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ Ace of Wands นะคะ ถามว่าจะเจ็บจะป่วยอะไรไหม มองว่าสุขภาพเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ถ้าเคยป่วยมาอะไรมาเดือนตุลาคมคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ แข็งแรงชนิดที่ว่าแบบแหมเดินได้ดีขึ้นอะไรได้ดีขึ้น แข็งแรงละไปหากิจกรรมใหม่ๆทำไปหาออกกำลังกายใหม่ๆนะคะโอเคจัดว่าดีนะ ทีนี้ ไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่3เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเจ้านายนะ เอาเรื่องของงานพิเศษ งานนอกจ็อบเสริมรายได้อื่นๆเนี่ยเข้ามาแนะนำนะคะ ให้คุณไปมีรายได้เพิ่มด้วยนะคะอันนี้จัดว่าโอเคนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะชาวราศีตุลเรื่องนี้ปังที่สุดในวงนี้เลยนะคะการงานคุณปังมากถ้าไปสมัครงานนะคะขอเลื่อนตำแหน่งนะหรืออาจจะแบบ มีการสอบแข่งขันสอบเลื่อนระดับอะไรใดๆคุณจะสำเร็จสมหวังนะคะสมหวังมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็เดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเรียกว่ามาทั้งให้ความหวังมาทั้งความกดดันนะคะแล้วก็คาดหวังในตัวคุณค่อนข้างสูงนะคะคุณอาจจะได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่มาได้รับงานที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงๆมานะคะแต่ถามว่าคุณสามารถไหมคุณไหวไหมอาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาทางคุณเนี่ยมันก็ไหวนะคะแต่ว่าก็จะเครียดมากหน่อยนะคะบริหารเวลาส่วนตัวกับเวลางานให้ดีก็แล้วกันนะคะ บางคนจะมีโอกาสเรื่องของการไปต่างประเทศหรือว่าสัมพันธ์กับต่างชาติต่างประเทศในทางใดทางหนึ่งด้วยนะ สำหรับชาวตุลนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะภพลาภะนะคะ Queen of Cups ชาวราศีตุลคุณเซนส์ดีนะคุณเซนส์ดีนะคะแล้วคุณก็จะมีโชคลาภจากเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะถ้าแบบเอ๊ะเราไปยืนอยู่หน้าแผงขายเนาะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเลขนี้มันน่าจะออกแน่เลยอะไรเงี้ยก็ลองซื้อเลขนั้นนะมันมีเกณฑ์ที่จะออกได้นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายไพ่ภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่10ดาบนะอันนี้สิ่งที่ต้องเตือนนะคะจะเป็นเรื่องของระวังอุบัติเหตุนะคะรถชนข้าวของเสียหายอะไรใดๆนะคะ คือสุขภาพคุณนะมันดีนะคะแต่ว่าระวังเรื่องของแบบสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะขับรถขับลาก็ระวังหน่อยหรือว่าช่วงนี้เอาเข้าศูนย์เช็คระบบหน่อยก็ดีนะคะข้าวของเสียหายอะไรต่างๆนะคะถ้ามันเห็นมันเสียหายอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะอย่ารอให้มันแบบเสียหายลุกลามมากกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้นะชาวราศีตุลนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย